พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์เริ่มพิธีกวนข้าวทิพย์เมื่อวันที่
โสทิเต
ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับมื้อ
เมสร
ขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ดที่วัดป่ากตัญญูตาราม
ณัง
บ้านหนองคำ ตำบลดูทุ่ง อำเภอเมือง จังหวัดยโสธรครับ
จวัชเชนะโสทิเตโหตุสัมปทัง ม ตาชิตาชิตาเส นารีปุณณสุทินรดีชัยยชัยยสุขาสุขาชีวิชัยยชัยยธรณีตะเรสทาสุนาธิราสาชัยชัยยชัยยปทวิงสาพังชัยยชัยยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยชัยยมเหสุโร
พระสงฆ์ สุยันโตนะครับ เริ่มพิธีกวนข้าวทิพย์ โดยน้องๆเยาวชน ที่ยังเป็นสาวพรหมจรรย์นะครับคือบ่ทันเป็นเณรบ่ทันเป็นเลือดนะครับ เริ่มกวนก่อนนะครับวนกันไปเรื่อยจนครบทุกหม้อครับปีนี้มีอยู่ สิบกว่าหม้อประมาณสิบสามหม้อนะครับ ซึ่งกวนให้ครบ ทุกหม้อนะครับทั้งนี้ก็อยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะครับซึ่งมาร่วมพิธี เพื่อบ่ให้เกิด อุบัติเหตุนะครับ เพราะว่าอาจจะเฮ็ดหม้อคว่ำหรือ มีการ สะดุดสายแก๊สอิหยังต่างๆนะครับที่เกิดอันตรายกับเด็กน้อยนะครับก็ หลังจากนั้นก็ผู้ปกครองนะครับหรือว่า พุทธศาสนิกชนทั่วไปนะครับที่มาร่วมงานก็ พากันกวนนะครับ ไปเรื่อยๆครับจน มันงวดมันเขียวได้ดีนะครับ
สู้ตายรัชนีสู้ตาย
จัง นำไปเทนะครับ นำไปเท ใส่ถาด อาจจะโรยด้วยถั่วงา ซึ่งถ้าโรยด้วยถั่วงาก็เก็บบ่ได้โดนปานใดนะครับถ้าบ่ใส่ถั่วใส่งาเก็บได้เป็นเดือนนะครับ
เห็นหุงกวนบ่ล่ะ
อันนี้ก็ หลังจากนั้นก็นำไปห่อนะครับ
หม้อแรกหม้อแรก
อันนี้ ขั้นตอนเทนะครับ เทหม้อแรกไปแล้วเมื่อกี้นะครับ กวนไปเรื่อยนะครับคนที่กวนก็กวนไปเรื่อยนะครับ นี่นำมาเท เทใส่ถาดแล้ว หลังจากนั้นก็ นำไปวางนะครับ นำไปวางไว้บนโต๊ะ นี่ก็รอนะครับถาดกำลังรอเพราะมันเหลืออีกตั้งหลายหม้อนะครับที่ได้ไปก็หลายถาดแล้วนะครับ ได้ไปก็หลายถาดแล้ว โรยด้วยถั่วด้วยงานะครับเพื่อให้เกิดความแซ่บความหอม ความมันนะครับ มันจะฮ้อนอยู่บ่ทันลง ส่วนนี้ก็คือการ แยกห่อด้วยใบตองนะครับเพื่อแจกจ่ายให้กับผู้มาร่วมงาน นำเป็นของฝากของต้อนนะครับ หรือนำไปใส่บาตรให้พระเจ้าพระสงฆ์ในมื้อต่อไปนะครับอันนี้ก็ไปจังหันทางวัดบ้านนะครับ ซึ่ง มื้อนี้ก็ทำบุญสังฆทานอยู่วัดไผวัดมันนะครับมาตอนนี้นะครับก็คือ ทางวัดบ้านพระคุณเจ้าเพิ่นก็ไปเจริญพุทธมนต์นำกันนะครับเมื่อคืนนี้ ได้ นำมาจังหันเพิ่นนะครับ วัดบ้านฉันก่อนนะครับตอนนี้ก็มาทางวัดป่าครับนะครับเมื่อนี้ก็จังหันสองหม่องนะครับ อันนี้ก็คือวัดป่ากตัญญูตาราม
ทางวัดป่ากตัญญูตาราม